น้อยหนา บุญน้อย
ตบไปที่ใบหน้าของบุญน้อย
บุญน้อย เจ็บไหมลูก
ของตกแล้วลูก
ด้วยความเกลียดชังมาโดยตลอดครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
แม่จ๋าบุญน้อยเจ็บ
ส่งเสียง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แจ้ว จอแจอะไรกันแน่น้อยนา
ช่วยหน่อยด้วยนะคะ
นางบุญน้อย
เจ็บ
มารอยหน้าทั้งวาสนา ใจเน่า ไอ้ลูกชู มึงอย่าเมื่อชอสายเลือดกุบออกูไม่เอา
คุณอำนาจ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณพี่ขาอย่าตวาดที่เขาตกใจ
น้ำตาตกอกเอ่ย ได้ฟังผัว เอ่ยนึกเอ่ย กอดลูกประคอง นั่งร้องไห้ มาฟังปลาสาย ใจเศร้า
เจ็บไหนจะเท่าพ่อเรากระทำบุญน้อยนั่งน้ำตา นอง
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
มีเพียงแต่แม่ ที่แลมอง หมดสิทธิ์ เรียกร้องปวดร้าวพ่อด่าลูกชู้ หลายชาย น้ำตา ลูกไหล
คุณอำนาจ
ร่วงพาว่า
คุณอำนาจ
บุญน้อยจึง
ที่ใบหน้าของบุญน้อยอีกครั้ง
โอย
พ่อจ๋า น้อยกลัว มีดแล้วจะตายแล้ว หน้า
ฉันขอเธอค่ะ
แทงสิคะ แทงเลย
แทงมึงเนี่ย
ใจเย็นๆเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ อีบุญน้อยนะสิคะ มาต่อว่าลูกสาวของฉันเนื้อทิพย์ มาตบตีแบบนี้หม่อมฉัน ก็เลย คุณพี่ อย่ามองอย่างนี้สิคะ
น้อยหน่า
พอคุณพี่มองอย่างนี้หม่อมฉันนึกไม่ออก
ตอแหลจนเล่าไม่ถูกเลยหรือไงฮะ
ไม่อยากไปยอม
คุณอำนาจ
มึงเล่าแทนกูได้ไหม
บุญน้อย เป็นเด็กแบบไหนกัน หยิบมีดฉวยไม้ จะเอาชีวิตน้อยหนา แม่มึงไม่สอนเรื่องไง
คุณอำนาจ
ใช่ค่ะแม่มันไม่สอน
หุบปาก
และ
ฉันเลี้ยงลูกมา บุญน้อยไม่เคยเป็นเด็กก้าวร้าว แต่คุณน้อยหนา พูดจาวกวนกวนเด็กมันก่อน เด็กมันจึงทนไม่ได้ เอาเถอะค่ะ ถ้าหากว่าจะโทษใครผิดสักคน ฉันขอรับผิดแทนลูก คนเป็นเด็กมันก็มีความรู้สึก อย่าโกรธลูกเลยนะคะ
จะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไง ลูกเธอ จะฆ่าเมียฉันนะ เอาละ สองแม่ลูก จะไปไหนก็ไป ไปให้ไกลหน้าฉันไป
ไม่ได้ไม่ได้นะคะคุณพี่ คุณพี่คะ คุณพี่จะไล่ให้มันกลับบ้านไปแบบเนี้ยโดยที่ไม่สั่งสอนเนี่ยมันไม่ได้นะคะคุณพี่
ใช่คุณพ่อ
เธอต้องการอะไร
ดูสิคะอีฉันเนี่ย รักบุญน้อยอย่างกับแม่คนหนึ่งบุญน้อยเนี่ยยังคิดจะฆ่าของฉันได้ แล้ว คุณพี่เป็นพ่อเนี่ยสักวันหนึ่งก็ต้องฆ่าคุณพี่อยู่ดี
จริงค่ะพ่อ
คุณพี่เนี่ยจะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้คุณพี่ต้องสั่งสอนมันค่ะ
จริง จริง
วาสนา บุญน้อย
จะพ่อ
ถ้าครั้งนี้ฉันไม่ลงโทษเธอ
ปากก็ลูก
มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอบ้างแล้วกัน
พ่อจ๋า พ่อจะทำอะไรบุญน้อยอ่ะ
ไอ้ตั้น
พ่อจ๋าบุญน้อยกลัวแล้ว
ขอรับเจ้านาย เจ้าเติ้ล ฮ่า ฮ่า ว้า
พ่อจ๋าตัวอะไรอ่ะหนูกลัว ออกไปเลย
อันนี้มาแจกลูกอมครับ คู่แข่งกับซานตาคลอสนะฮะ
โนรับรางวัล
มาแจกลูกอมกับเด็กๆก่อนครับมาแจกลูกอมครับคนละเม็ดสองเม็ดอ่ะ ใครเอาไหมเอาไหมเอาไป เอา โปรยเลยครับโปรย เฮ้ย ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะมีแจกรางวัล Lucky Number
น้อย
แม่จ๋า
ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
ร้อนวะ เอาไหม
เฮ้ย
ฮาโลวีน
มึงเห็นเป็นอะไรกันเนี่ย
สุขสันต์วัน
มันใช่ที่เล่นของพวกมึงไหม
เออ
มันใช่เวลาไหม
ไม่ใช่เวลา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เวลานะ
ขอโทษค่ะ
กูก็ไม่รู้ว่าลูกกูมันตอแหลติดใครเนี่ย
ใช่ ฮาโลวีนเอาไป ฮาโลวีนเฮ้
เฮ้ย
ครับ
กูจะลงโทษลูกกู
เอาเลยครับ
มึงไปเอาไม้มา หวายมึงรู้จักไหม
คุณอำนาจ
เดี๋ยวไปให้
ตีแล้วลูก
คุณอำนาจ อย่าตีลูกเลยนะคะ วาสนาขอ
ฉันต้องลงโทษลูกเธอ ลูกเธอทำตัวไม่ดี บุญน้อย
คุณน้อย
แม่จ๋ามันน้อย
ออกมา
แม่ช่วยมันน้อยเลยนะ
อยู่เฉยๆได้ไหม
อยู่นี่
นั่ง
ยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ต้องกลัวเขาตีไม่เจ็บหรอกเหมือนมดกัด เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆดี
คุณน้อย
ไม่ต้องยุ่ง
แม่จ๋า
บุญน้อย
มันน้อย
ฉันต้องสั่งสอนเธอเพราะเธอทำตัวไม่ดี เจ็บครั้งนี้ จำไว้อย่าทำอีกอย่าทำ
คุณน้อย
ไม่ต้องยุ่งเลย
มึงเอาไม้มาให้กู
โอ้
ไป
อดทนนะลูกอดทนนะลูก
ตีจนไม้หักแล้วหักเล่าครับท่านผู้ชม
แม่จ๋ามันน้อยกลัวแล้ว
เป็นลูกที่ชัง
นะจ๊ะ
ครั้งนี้หักอินโดนกูแน่ บุญน้อย ฉันต้องสั่งสอนเธอ เธอเป็นเด็กไม่ดี เด็กเว้นเด็ก
หักอีกแล้ว
คุณน้อยอดทนนะลูกนะ
เฮียตีไม้ ตีไม้หัก
มึงไปเอาไม้มาใหม่นะ ถ้ามึงเอาไม้ที่กูตีแล้วหักมานะ มึงเจอกูแน่
เฮ้ยต้นกูให้มึงไปเอาไม้มาน่ะมึงไปเอาไม้ลูกชิ้นมาทำไม ตีมาเนี่ย อุ้ยไม้กระติ๊ดเดียวแหละทำมาลอง มึงนี่ไม่มีสปิริตในการแสดงเลยนะ
คนเขาโดนตีเขาก็เจ็บ ชิบหายมึงลองโดนบ้างไหมเล่าเอาไหมเล่า
อะไร
มึงลองโดนบ้างไหม
อุ้ยได้สิ
อ่ะมึงพูดเองนะ
อุ้ย ไม้แค่นั้นมันจะมาเจ็บในนักหนาวะ
อ่ะงั้นมึงนอนเลยเดี๋ยวกูเอาไม้มา
ได้แต่กูนอนรอ
ตอแหลแล้วยังโง่อีกนะแม่เรา
ไปไม่ได้หรอกที่มันจะเจ็บขนาดเนี้ย คอยดูนะกูจะไม่ร้องมันแต่แอะเดียว
ไม้ที่ว่าเหนียวนะครับยังหักคามือหลวงอำนาจ
ตีแรงๆนะ
ไอ้เติ้ลมาแล้วเอาไม้มาแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าไม้หรือเปล่า ว้าว
อุ้ยต้น นี่ถ้ากูหนีไม่ทันเนี่ยเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่กูจะอยู่ยังไง ฮะ มึงรับผิดชอบไหมมึงเล่นอย่างเงี้ย
คนอย่างมึงมีเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่เหรอสมัยหน้ามึงยังแก่อย่างงี้พ่อแม่มึงใจหน้าขนาดไหน สมัยไม่เล่นเยี่ยวตัวเองเลยหรือ เอาไหมมึงเอาไม้นี่ไหม
กูไม่เอามันใหญ่เกินไป
แล้วบอกว่าเล่นไปเล่น
คุณอำนาจพอเถอะค่ะ
บุญน้อยออกมานี่
แม่ช่วยบุญน้อยด้วยจ้ะ
ฉันบอกให้ออกมา
บุญน้อยเจ็บไปหมดแล้ว
ยังปกป้องกันอีกไป
บุญน้อย
บุญน้อย
มาดิ
แล้วพ่อจ๋า
ฉันต้องสั่งสอนเธอ เธอมันทำตัวไม่ดี บุญน้อย จำไว้
วาสนาทนไม่ไหวจะที่หลวงอำนาจครับ โอ้โห ความเป็นแม่ทนไม่ไหวครับ
แม่จ๋า
เอาแม่งเลย
แม่จัดการเลย
วันนี้วาสนาของขึ้นครับท่านผู้ชม
สองมือเลยสองมือเลยถือแม่งสองมือ
กูหมั่นเขี้ยวหลายเรื่องแล้วมา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาให้ตาย
มึงเก่งกันนักเหรอ
แม่สู้เขา
ฮะ ปากเก่งจังมีตังค์เท่าไหร่
ปากเก่งจังมีตังค์เท่าไหร่ปากเก่งจังมีตังค์เท่าไหร่
ไม่แดก
ไม่แดกไม่แดกไม่แดก
เก่งนักเหรอ ฮะ ต่อหน้าคนเนี่ย ต่อหน้าประชาชนเนี่ย อยากให้คนรักมึงต้องทำตัวให้น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่สู้
มึงอยากให้คนรักเนี่ย คนกี่ร้อยคนเนี่ย กี่ร้อยใจ อยากให้คนรักแต่มึงเสือกทำให้คนเกลียด
ไอ้โง่ คนอย่างมึงเป็นหัวหน้าคนไม่ได้ไอ้โง่
หุบปาก มึงอยากให้คนรัก
เก่งจังเลย
มึงอยากให้คนรักกูเหรอ แล้วมึงไม่ให้กูเล่นเรื่องนี้ทำไมอ่ะ มึงก็เล่นให้กูเล่นกุญโจกฤษณะเดี๋ยวกูได้หอมแก้มมึง
ลามปามแล้ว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 ลามปาม
ลามปาม
ลามปาม
พูดไม่เห็นหัวงอกหัวดำเลย
นี่
มึงเก่งเนี่ยตัวเท่านี้ทำตัวยิ่งใหญ่ ตัวยิ่งใหญ่
ไอ้เว้น มึงพวกกูนะ เอาด้วยไหม
คันเลยกู
เอาเลยเอาเลยงองแงวันนี้งองแงเยอะพอบอกเรื่องนี้งองแงเยอะงองแง
งองแงอีกแล้วเหรอ
งองแงโอ้หน้าตุยเลยหน้าตุย
ความสำเร็จคนอื่นการยินดีนะมึงยินดีเป็นไหมโหหลบหลบด้วย หลบด้วย
นั่นตรงนี้ตรงนี้
แม่
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับที่เชียร์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้าภาพครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยถ้าเกิดแกตีได้วันแกตียาวเลยตียาวเลย
แม่ไม่ให้ผมสักร้อยเดียว โอเค
เอาเลย
ไงมึงเก่งจังเลยไง
ไง
ฮะ
เก่งไง
เก่งอะไรก็เล่นลิเกปกติ
เก่งจังเลย
เก่ง
โอ้ อยากฟาดจังเลย
เออ
ทำไม
เออไปแล้วเออไปแล้วเออไปแล้ว
มึงกับกูเนี่ยกระดูกมันคนละเบอร์
เออ
โอ้ยไอ้เวรเลย
เอาอีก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  เอาอีกเอาอีกเจ๊
มายืนตรงนี้
มึงสี่คนเนี่ยพวกกู
กูไม่ใช่พวกมึงกู คนเทพสิเจนุ่น
เห็นเงียบเขาหน่อย
ใช่
เห็นไม่เอาเขาหน่อย
เออเป็นไง
ไม่ตอบโต้
เออ
ไม่เคยด่า
ใช่
ไม่เคยว่าใคร
ถูก
ใจมึงกากอย่าปากเก่ง
โอ้ย ไอ้ใจกากปากเก่ง
อันนี้ ด่ากูเหรอ
อ้าวก็เขาพูดก็เขาด่ามึงอยู่เขาด่ามึงอยู่เนี่ย
กูด่ามึงอยู่เนี่ย
เออ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้ว
เก่งจริงๆมึงอะเก่งจริงๆเออ
เวลาที่มีลมหายใจอยู่เนี่ยทำให้คนเขารัก
ถูก
เวลาตายไปตอน4 โมงเย็นมึงจะได้เป็นคนดี
ใช่
อ๋อ
นะ
อันนี้บอกกูเหรอ
ก็เขาด่ามึงอยู่
เออ
เขาด่ามึงอยู่
บอกสิกูด่าใครเนี่ย
เขาด่ามึงอยู่
เออชีวิตเกิดมาไม่เคยด่าใครเลย
เป็นคน ใช่
ใช่
แต่ถ้าด่าแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้นั่นน่ะ
เออ
ที่สุดของที่สุดมนุษย์แล้ว
เออ
นะ
เจ๊
เอางี้
เอาแกเอาปืนที่พกไว้ในรถออกมายิงแม่งเลยดีกว่า
<laughs>
ยิงเลยยิงมาเลย
เคยเห็นไหมรถอะ
เออ
ทำไม
สมุดฟ้า
เออ
ที่คุณอยากครอบครอง
อืม
ตอนนี้เป็นของเรา เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมรถอะ
เคยเห็น
เออนั่นแหละก็ไปดูให้เต็มตาเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาด่ากู
เออวายวาย
หยุดด่ากูได้แล้ว
จำไว้มึงจำไว้โยโย่จำไว้ของเท่ของเท่โยโย่
เขามาพูดเรื่องรถได้ไงวะ
ก็แล้วแต่เขาเรื่องของกูเขาจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาโยโย่ จำไว้ เอาอีกเท่เอาอีก
คุณอำนาจ
แม่
โอ้โหเป็นอารมณ์ไวแท้เนาะ
ที่วาสนาพูดไปเมื่อสักครู่ วาสนาไม่ถือนะคะ
กูนี่ต้องถือมึง
อย่าโกรธวาสนาเลยนะคะ ถ้าอยากจะลงโทษใครสักคน ลงโทษวาสนาแทนลูกเถอะค่ะ
ลงโทษมาเลยครับมันเป็นคนผิดครับ
มึงนี่กับกูตบ
นะคะ
อะไร
หยุดตีลูกเถอะค่ะ ตีวาสนาแทนเถอะนะคะ
ดี เหรอ
เออแดกไปแล้วพระเอกกูเออไปแล้ว ปกติก็ไม่ค่อยตื่นแต่ไม่เต็มตาเออไปแล้วทีนี้
ตีได้ปะเนี่ย
แม่ แม่จ๋า
ไม่เป็นไรนะลูก
แม่อย่าทำแบบนี้เลยนะจ๊ะ แม่จ๋า
ความแค้นทั้งหมด ที่เขาเก็บอยู่ในใจเขาระบาย ระบายแล้วเขาจึงเอ่ยขึ้นว่า
ห้องน้ำอยู่ไหนอะไรเนี่ย
เล่นใน
อยู่ๆก็มาอีกเวร
เล่นในเรื่อง
ทำไม
ระบายครับระบายครับระบายเลยครับ
เก่งมากเหรอ
เดี๋ยวแกนอนเหมือนแกไม่ แกนอนเหมือนแกรอโดนนะ
นี่เหี้ยอะไรเนี่ยกูขอโทษพูดทีนะนี่อะไร
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
มึงเป็นอะไร
ล็อกมันค่ะคุณพ่อ มันจะได้ไม่ไปช่วยแม่
ลุกลิกลุกลิก
แม่หนูล็อกมัน
มึงเรียกฉากนี้ถามจริงเหอะฉากเนี้ยนะ มึงยังจะเป็นอยู่ไหมฉากเนี้ย แต่งมาแม่งเหมือนแม่ยานาแค่นั้นแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย เขาตีกันลืมไม่ช่วยอะไรเขาเลยเหรออ๋อแม่ห้าม
ตัวนี้ห้ามพูด
อ๋อห้ามพูด
พูดแล้วมีเรื่อง
โอเคโอเค
ตีเลยคุณพี่ตีเลย
เดี๋ยวกูจะตีมึงเนี่ย ทำไมเก่งมากเหรอ
ก็พอตัว
แม่จ๋า
เอาเฮ้ยเล่นมึงเล่นในเรื่องมึงก็โกรธเขามายิ้มอะไรกันเนี่ยเห็นมาตรฐานนั่งลิเกหลักแสนเลย
พี่เกเท่าไหร่นะ
หลักแสน
อืมครับ
มึงเล่นทำไมทำไมเหลือ 8,000 แล้วทีเนี้ย
ไม่ต้องมามองหน้าฉัน วาสนา
พ่อจ๋า พ่ออย่าตีแม่นะจ๊ะ แม่เจ็บไหมจ๊ะ
แค่ หัวมาก็กลัวแล้วครับ
ไปสิคะคุณพี่
อุ้ยอีเวนมึงก็ผลักกูสองคนเนี่ย
กลัวอะไรแล้วไป
เดี๋ยวโป้งป้างสวนกูขึ้นมาทำไงนะ
ถือว่ามึงลองของนะ
วาสนา
ไม่ได้เอามาอยู่ในรถ ไม่ต้องกลัว
ท่านครับท่านเดี๋ยวท่านครับท่านครับท่านครับท่านท่านท่านอันนี้มันบางอันนี้แข็งอันนี้แข็งกว่า
คุณพี่
มึงลองไปตีมั่งไหมล่ะ
ได้เหรอ
เออ ลองสู้
มันจะสู้ไหม
ลองไม่สู้หรอก
จริงนะ
อย่านะอย่าทำแม่หนูนะ อย่าทำแม่หนู
โอ้โห โดนลุงครับ
ทำกูขนาดนี้ที่ผายไล่กูออก
มึงหมาจะเกิดชิงหมอก่อนตีเขาได้ไง มึงตีเขาได้ยังไงอ่ะ
กูบอกแล้วไงของเขาแรง
ก็มึงให้กูตีอ่ะ
มึงเอาไม่อยู่หรอก
มันเดินไปยังห่างแม่
นี่หยุดนะ น้อยหนาตีก็เจอไปแล้ว น้อยหนามันเอาไม่อยู่ ไอ้เติ้ลมา มึงตี คำสั่งกู มึงเคี่ยนมันเคี่ยนไหมกูดู
อย่าทำแม่หนูนะจ๊ะ ลุง อย่าทำแม่หนูนะ
นี่มึงจะเล่นกันมึงจะพร้อมรบกันอะ1 2 3 4 5 6 6 คน
อย่านะ
6 คน12 ตีนเอาก็ได้อยู่ได้12 ตีนได้อยู่12 ตีนได้อยู่ จำไว้ขาหน้าขาหลังเย้ ไอ้ตรงกูเห็นไอ้ตรงกูเห็นไอ้ แม่งมาไงวะ มันเล็บเฮ้ยมึงโชว์ตีนแล้วผมใครเข้าไปในซอกฟันกู โชว์ตีนดิ ดีนะกูเป็นมวยมาก่อนไม่งั้นแล้วกูแย่
พอแล้วตลกกันมามากพอแล้ว
ใช่ครับ ท่านจัดการเลยครับ
ขอเถอะนะคะ บุญน้อยไปห่างๆแม่ลูก
พ่อจ๋าอย่าทำแม่หนูนะ แม่ เปลี่ยนพ่อใหม่เถอะ แม่
เฮ้ย ดูเดี๋ยวดูมึงจะคึกคืนกว่าคนอื่นเลยเนาะ นั่งให้สงบ
พี่ไอ้เมื่อกี้พี่แนทถกกางเกงพี่แนทเตรียมวิ่งมา พี่แนทถกกางเกงมันจะวิ่งมา
วาสนาฉันต้องลงโทษเธอ เธอมันเลวจึงพาในลูกเธอเลวไปด้วย ฉันจะลงโทษเธอแล้วกัน
ท่านผู้ชมครับวาสนาโดนตีจน
พอแล้วครับท่าน
หมดสติสลบลงไปแล้ว
แม่เกิดอะไรจะแม่
โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของวาสนาและบุญน้อย
บุญน้อย
พ่อใจร้ายอะ
ก็แม่มึงมันเลว ถ้าแม่มึงยังมีบุญอยู่ แม่มึงจะรอด แต่ถ้าวันนี้แม่มึงหมดบุญ ก็เอาศพแม่มึง ออกจากบ้านกูไป
แม่จ๋า
สมน้ำหน้าทุย
ท่านผู้ชมครับ
แม่จ๋า
ด้วยความเกลียดชังของหลวงอำนาจ
แม่จ๋านะจ๊ะแม่ มาจ๋าช่วยแม่ด้วย
ที่มีต่อ วาสนา
ใครก็ได้ช่วยแม่หนูด้วย
เป็นเวลาเดียวกับที่
เอา
ร้อยตรีวินัยครับมาถึงบ้านพอดี
ช่วยด้วย
คุณแม่ขึ้นไปข้างบน แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ไอสัตว์มาไม่พูดตบเลยเฮีย แทนที่มาแทนจะคงจะพูดกันก่อน อุตส่าห์เข้าไปนั่งบนรถเป็นเพื่อนแม่งทำกับกูเดี๋ยวมึง รอก่อน
นี่ ลุงเติ้ล
อ้าว มึงใครอ่ะ
นี่ อ้าว นี่มีเรื่องมีราวอะไรกันครับเนี่ย
พ่อหนุ่มครับเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทในบ้านพอดีว่าลุงไม่มีโทรศัพท์คือโทรศัพท์เอาโทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจหน่อยได้ไหมครับ
มีเรื่องทะเลาะวิวาท
ใช่ครับ
จะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจครับ
ผมนี่แหละครับตำรวจ
ตำรวจเหรอ
ครับ
ดีเลยครับถ้างั้นคุณช่วยไปตามเจ้าหน้าที่ให้ผมหน่อยครับ
ก็
พอดีมันมีเรื่องในบ้านมันเดี๋ยวตีกันวุ่นวายเลย
ผมนี่แหละเจ้าหน้าที่ครับ
โอ้โหเจอคุณก็ดีแล้วครับ
ครับครับครับ
ช่วยไปตามตำรวจมาทีครับ มันมีเรื่องในบ้านครับ
ผมนี่แหละครับตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ในคนคนเดียวกัน
โอ้โหคุณนี่เก่งแดกที่สองตำแหน่งเลยเหรอครับ จางนั่งครับเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง พอดีว่ามันเกิดเรื่องในบ้านครับทะเลาะวิวาท แม่หนู ใครมันชื่ออะไรพจมาน
บุญน้อย
บุญน้อย แม่หนูบุญน้อยนี่ครับตอนแรกมันเป็นเรื่องของเด็กเด็กเขาตีกันตามภาษาเด็กมันทะเลาะกัน
ครับ
แต่ว่าพอดีครับมีผู้ใหญ่มาเสือกไม่ใช่ใครครับอีหน่าครับอีหน่า อีตอแหลน้อยหน่าเนี่ยเข้ามาเสือก ตอนนี้ไม่ใช่กลายเป็นเรื่องของเด็กแล้วเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วก็เพราะใครแล้วก็เพราะอีตอแหลน้อยหน่า
อ่ะ
อีหน่าเนี่ยเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลงยุยงคนนู้นยุยงคนนี้ให้เขาตบตีกันสุดท้ายเรื่องถึงองค์โด ไอ้นาดไอ้นาดเลือกถึงไอ้อำนาจ
อำนาจ
ไอ้นี่หูเบาเมียพูดอะไรก็ฟัง เชื่อเมีย
ครับ
เลยมาลงโทษจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ผิดหรอกครับคนที่ผิดไม่ใช่ใคร อีหน่าครับอีหน่าผิด อีนี่เลวยังโคตรเลวยังต้นตระกูล
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้
ครับ
ผมเนี่ยมีชื่อว่าวินัยเป็นลูกชายของแม่น้อยหนาและพ่ออำนาจครับ
เทพบุตรจุติลงมาเกิด คุณเกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณอำนาจหรือว่าคุณผู้หญิงน้อยนาโชคดีแล้วครับที่มีแม่อย่างคุณน้อยนาจะหาคนเปรียบก็หาไม่ได้
หน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะมึง
แล้วแต่ครับผมไปเรื่อยๆพอดีว่าคุณมาแล้วคุณ
งั้นเอางี้
ช่วยหน่อยครับ
พี่จ๋าพี่ช่วยแม่หนูด้วยนะจ๊ะ
ไม่ใช่พี่จ๋าอันนี้พี่วินัย พี่วินัย
เขาก็เรียกเฉยๆ
อ๋อ
แม่หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แม่
แม่
อย่าเพิ่งครับเรียนให้จบก่อนครับเดี๋ยวค่อยมีเมีย
กูเป็นห่วงเฉยๆ
ป้า ช่วยแม่หนูด้วยจ้ะ
คุณป้าครับคุณป้า คุณป้าครับ
แม่ แม่จ๋า
ค่อยๆลุกครับ
คุณวินัยครับได้ช่วยเหลือ วาสนาไว้
บุญน้อยบุญน้อย บุญน้อย บุญน้อยลูก เจ็บตรงไหนไหมลูก
บุญน้อยไม่เจ็บจ้ะแม่
โอ๊ย
นี่คุณป้าและบุญน้อยเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับแล้วไม่ต้องไหว้ผมหรอก
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อดุม
แล้ว เรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมคุณป้าถึงสลบเนื้อตัวบอบช้ำ
ก็อีน้อยหนาไงครับอีน้อยหนาที่
ทั้งบุญน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ไอ้เติ้ล อีนาหลายรอบแล้วนะเดี๋ยวถ้ามีอีนาอีกรอบหนึ่งเนี่ยกูจะไม่เอามึงไว้แน่